สวัสดีวันฝนตกครับทุกคน ฝนมืดฝนมืด เดี๋ยวจะให้ดู แม่ฝน วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยอยากกะว่าจะไปเที่ยว แต่ก็ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า ตอนนี้บ่าย 2ก็น่าจะไปได้แหละ ฝนไม่ตกแต่เมฆเยอะอยู่ ติดตามได้ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลองนะครับ จังหวัดภูเก็ต นี่บรรยากาศวันนี้ ดูนะครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราไปวัดฉลองกันแล้วนะครับ แล้วก็แวะจุดชมวิวสามอ่าว นิดหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่หอชมวิวเขาขาดนะครับ ไม่ค่อยมีคนเลย อันนี้ร้านค้าปิดหมดเลยนะครับ นู่นตรงนู้นหอชม นะครับ หอชมวิวเกาะขาด เมื่อกี้ ใครที่ชอบวิวสวยๆนะครับมาได้หอชมวิวเกาะขาดที่ภูเก็ตนะครับ อยู่ใกล้ทะเลอ่าวยนมาทางแหลมใกล้ๆแหลมพันวานะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แหลมพันวาดีกว่า ไปครับ
เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าแบตหมดนะครับ ตอนไปแหลมพันวา ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอแค่นิดเดียว ครับ ส่วน คลิปหน้า จะพาไปไหนอีกก็ติดตามชมได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ทีมด้วยนะครับ ส่วนใครมี อยากแนะนำที่เที่ยวดีๆวิวสวยๆในภูเก็ตนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ